ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากมาอยู่บ้านนอก นี่ก็เป็นคลิปที่2พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาพี่น้องไปดูดินกันนะครับ ดินที่ผมใช้ในบ้านนอกจะเป็นเช่นไรนะครับ ข้อดีพี่น้องครับ การที่เราอยู่บ้านนอกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อดินพี่น้องนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อดิน ให้สิ้นเปลืองนะครับ จะซื้อหน่อยก็คงจะเป็นเรื่องของมะพร้าวสับนะครับสับเล็ก ใครจะใช้สับใหญ่ด้วยก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้แต่สับเล็กนะครับ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสเหมือนเดิมนะครับ ในการปลูกชวนชม ไม่ว่าจะอยู่ที่กรุงเทพหรือบ้านนอกเรานะครับ ดีหน่อยกลับมาบ้านนอกพี่น้องครับ ดินเราเยอะนะครับ ดินเยอะแต่ก็ต้องมีวิธีการ เอาดินเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปลูกชวนชมนะครับ หลักๆเลยก็คือหน้าดินพี่น้องหน้าดินนะครับ เราจะไม่เอาจอบเอาเสียมไปขุดนะพี่น้องครับ เราจะใช้เฉพาะหน้าดินนะครับ ย้ำเตือนเลยเราจะขูดเอาหน้าดินก็คือด้านบนนะครับ เพื่อมาผสมมะพร้าวสับเล็ก เอาไปปลูกชวนชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดู ผมจะไปเอาดินตรงไหนนะครับ เอามาปลูกชวนชมในครั้งนี้พี่น้องครับ นี่ก็ยังเหลืออยู่ ที่แขวนไว้ก็มีนะครับ ก็จะไปเอามาสักหนึ่งกะละมัง เอามาผสมดูพี่น้องครับว่า หนึ่งกะละมังจะใช้มะพร้าวสับเล็กเยอะแค่ไหนนะครับ ไปพี่น้องไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ดินปลูกชวนชมบ้านๆพี่น้องครับ เราก็มาเอาข้างคอกวัวคอกไก่เราพี่น้องครับ เราอยู่บ้านนอกนะครับ ดินก็จะง่ายขึ้นพี่น้อง แต่ว่าเราไม่ต้องขุดนะพี่น้องครับ เราจะไม่ขุดนะครับ เวลาเราจะเอาดินเนี่ยเอาเฉพาะหน้าดินเนี่ยพี่น้องนี่ นะครับ เห็นไหมเอาแค่นี้พี่น้องครับนี่ ไม่ต้องสับไม่ต้องขุดลงไปนะพี่น้อง นี่ครับ อย่างดีเลยพี่น้องนะครับ ดินนี้อย่างดีเลยนะครับนี่ มันจะมีฟางมีอะไรก็ช่างมันนะครับ มีขี้วัวขี้ปุ๋ยขี้ควายก็เรื่องของมัน แต่ฟางเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราไม่เอา นะครับ นี่เลยพี่น้องครับนะ ง่ายๆพี่น้องนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อพี่น้องครับ ถ้าเราอยู่บ้านนอกนะครับนี่ เราก็กวาดเอาเลย ได้ทั้งดินปลูก ดินเพาะนะครับดินเพาะ นี่ดินเพาะเมล็ดนะครับผมก็มาเอาแบบนี้แหละพี่น้องครับ มันง่ายดีพี่น้องมันง่ายดีนะครับนี่ผมก็อยู่หลังบ้านนะครับ อยู่ตรง เล้าไก่อยู่ตรงคอกวัวนี่แหละนะครับ นี่ ดิน เวลาเรากวาดมาใส่กระมังแบบนี้เห็นไหม ครับนี่หน้าดินนะพี่น้องนี่ หน้าดินนะครับ เราก็เอาไปผสมกับมะพร้าวสับเหมือนเดิมครับ เอาไปผสมมะพร้าวสับพี่น้องครับ เราจะใส่มะพร้าวสับเยอะๆนะครับ เรามีสับเล็กเยอะๆเราก็ใส่ไปพี่น้อง ดินสักหนึ่งกะละมังนี่ สับเล็กเราได้ตั้ง3ถุงนะครับพี่น้องครับ3ถุง4ถุง นี่ผมก็ตักเอาแบบนี้แหละพี่น้องครับ กวาดมา เอารวมกันไว้พี่น้องครับ นี่แค่นี้เอง เราก็เอามาใส่กระมังเราหรือใส่อะไรก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม ดินอย่างดีเลยนะครับนี่ ฟางไม่เป็นไรนะครับฟางนี่มันไม่เป็นเชื้อราแล้วพี่น้องฟางพวกนี้นะครับ มันผ่านการหมักหมมมานานแล้วนะครับนี่ มันเป็นขุยเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วพี่น้องนะครับ เห็นไหม อย่างดีเลยดินนี้นะครับนี่แต่ถ้าเราจะปั้นแบบปลูกเป็นรากตะขาบพี่น้อง เราจะต้องเอาฟางออกนะครับผสมน้ำเหมือนเดิม นี่ปั้นเอานะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยดินเรา นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพี่น้องนะครับจะเอาไป ผสมมะพร้าวสับดูนะครับ หนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังนี่แหละกะละมังเนี่ย หนึ่งกะละมังนะครับจะได้สับเล็กกี่ถุงนะครับผมก็ไปหาสับเล็กมาไว้เรียบร้อยพี่น้อง และก็ฝนตกด้วยวันนี้นะครับนี่ ทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปแล้วพี่น้องครับวันนี้โดนแตนต่อย อยู่ในเสื้อผ้านะครับนี่ กวาดเอาพี่น้องนี่ดันเอาอย่างนี้เลยนะครับเราไม่ต้องไปขุดนะพี่น้องนะครับเน้นย้ำกันเลยเราไม่ต้องไปขุดนะครับ จะดินอยู่ในสวนหรืออยู่ในอะไรก็ตามนะครับเราไม่ต้องไปขุด เราเอาเฉพาะหน้าดินนะพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวเราไปผสมกันพี่น้องครับ ผมจะยกไปหนึ่งกะละมังเลยนะครับ ว่าเราจะใช้สับเล็กเยอะไหม เยอะแค่ไหนนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับก็หลังจากที่ไปเตรียมดินมานะครับหนึ่งกะละมังเลยพี่น้อง มาดูว่าผมจะผสมดินได้ เยอะแค่ไหนนะครับจะใช้สับเล็กเยอะไหมสำหรับดินหนึ่งกะละมังนะครับ พี่น้องครับเราไปเอามาครับนี่ จะเทให้พี่น้องดูนะครับ นี่
ขยะอะไรอ่ะ
ดินดีนะพี่น้องนะครับดินดี เป็นดินข้างคอกวัวคอกไก่นะครับ
เอ้าโยนอะไร
ก็อย่างที่บอกพี่น้องครับเราจะไม่ไปขุดเอานะครับเราจะขูดเอาแต่หน้าดิน เพื่อเอามาผสมกับมะพร้าวสับเล็กของเรา นี่ เราก็ขย้ำหน่อยพี่น้องนะครับให้มันแตกไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับ
ร้อนอะไรอ่ะ
จะปลูกต้นไม้ครับลูก
ร้อนมันดินเยอะแท้
นี่
โคตรจัง
เรามาทำให้มันแตกหน่อยพี่น้องนะครับ
โคตรจังใช่ไหม
ครับ ก็ ดินในบ้านเรานะครับก็ไม่ต่างจาก ดินถุงนะครับอาจจะมีเศษแก้ว เศษหินบ้างนะครับก็ให้ระวังนะครับพี่น้อง
อุ้ยเสร็จแก้ นี่เป็นไงอ่ะ
นี่พี่น้องครับจะมีฟางนะพี่น้องมันมีฟางอยู่นะครับก็เน้นย้ำเลยนะครับมาทำให้มันแตกหน่อยดินนะครับ
น่า
มันแตก เราก็จะผสมกันนะครับ เราจะใช้มะพร้าวสับเล็กเยอะแค่ไหนพี่น้องนะครับ ตอนนี้ดินเรา มีปุ๋ยในตัวแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเอาปุ๋ยคอกมาผสมนะพี่น้อง นี่ เทเลยพี่น้องครับ สับเล็กนะครับ หลานชายก็ช่วยนะ หลานชายก็ป่วยพี่น้อง เหมือนเดิม เหมือนอยู่กรุงเทพนั่นแหละเป็นคนไม่แข็งแรง นะครับ
มันอะไรเนี่ย
ถ้าดูแล้วสับเล็กมันเยอะพี่น้องครับก็
น้อยนี่คืออะไรเนี่ย
เททีละน้อยนะครับพี่น้อง
นี่มันอะไร
มะพร้าวสับครับ พี่น้องครับ
มะพร้าวสับ
ถ้าพี่น้องม
ดินี
ที่โล่งๆผสมดินไว้เลยนะครับเอาสับเล็กเอาดินไปเทรวมกันไว้
ที่มันเป็นสีน้ำตาล
นะครับ เวลาปลูกก็จะง่ายพี่น้องเอาไปเทรวมกันเลยนะครับ สับเล็กถ้ามันใหญ่เกินแล้วก็เก็บออกได้พี่น้องครับ เก็บ เพื่อเอาไปแยกไว้นะครับเอาไปลองก้นกระถางได้นะครับพี่น้อง น้องมิกไม่เอาลูก อ่ะ
รับ
เห็นไหม สับเล็ก ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ เราใช้2ถุงไม่พอหรอกพี่น้องนะครับดูแล้วไม่พอ สำหรับมะพร้าวสับดิน1กะละมังนะครับ
นะ
สับเล็ก
เนี่ย
สับเล็ก2ถุง นี่ดูแล้วต้องใส่อีกครับ เราจะใส่3ถุงเลยนะครับ3ถุงนี่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าพี่น้องนะครับดูแล้ว ดินเราจะเยอะนะครับ เป็นการเตรียมดินพี่น้องนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าอยากให้ดีพี่น้องครับ หาพื้นที่โล่งๆนะครับ พื้นที่โล่งๆ ไม่ต้องอยู่ในที่โล่งนะพี่น้องนะครับเราจะต้องหลบฝนด้วยนะครับ หมักดินไว้ใช้เลยพี่น้องครับนี่ เราไม่ต้องไปเอาไว้กลางสวนนะพี่น้องผสมดิน เราจะต้อง
ขอโทษครับ
มีหลังคาให้ด้วยนะครับ คุมเอาไว้แล้วก็ผสมมันเข้าไป ผสมแล้วก็หมักเอาไว้พี่น้องนะครับ ถึงเวลาปลูกเราก็เอามาปลูกได้เลยนะครับ นี่พี่น้องครับ เห็นไหมสามถุง สามถุงพอดีพี่น้อง
อุ้ย
นะครับถือว่าพอดีแล้ว ปลูกไปเรื่อยนะครับนี่สามถุง
นี่เชือก น้อยเราเจอเชือก
ปลูกไปเรื่อยถ้าดินมันเยอะเราสามารถเพิ่มมะพร้าวสับเล็กลงไปอีก
แล้วเราเข้าไว้หน้ารถ
นะครับ เราสามารถเพิ่มลงไปอีกพี่น้อง
เอาส่งไป
เห็นไหมครับ
มา
นี่พี่น้องนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องครับ ดินบ้านนอกเราดีมากนะพี่น้องดินดีนะครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปขุด เอาจอบเอาเสียมก็ได้นะครับไปขูดเอาหน้าดินพอนะครับขูดเอาเฉพาะหน้าดิน จะในป่าก็ได้นะครับในป่านะครับ เราขูดเอาพี่น้องนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้ใบก้ามปูปลูกแล้วนะครับ แบบนี้พี่น้องครับถ้าเรามีแกลบดิบนี่แหละนะครับ เอาแกลบดิบมาผสมด้วย พี่น้อง ไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อแกลบดำนะครับเอาแกลบดิบนะครับ ผสมไว้เยอะๆเลยนะครับถ้าใครจะปลูกจนชม เพราะว่าดินมันต้องใช้เยอะพี่น้องแต่ละต้นนะครับ ใช้สับเล็กมะพร้าวสับเล็กใช้ดินเยอะนะครับ
น้อยก้อนใหญ่เนี่ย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 
นี่พี่น้องครับเราหมัก
นี่ไง ก้อนใหญ่ๆเนี่ย
ไว้อย่างนี้เลยพี่น้องนะครับ
น้อยเจอก้อนใหญ่
ถึงเวลาปลูกเราค่อย มาปลูกมันนะครับการหมักดินก็หมักไปเรื่อยทำไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยพี่น้องครับ
ก้อนใหญ่ เอาก้อนใหญ่ไว้กระมัง
ขออย่างเดียวพี่น้องครับเราอย่าไปขุดดินขึ้นมานะครับ เราจะต้องเอาเฉพาะดินหน้าดินที่ผมบอกไปพี่น้อง เอาหน้าดินก็พอนะครับนี่ เห็นไหม ได้อย่างดีเลยนะครับ ก็แนะนำเลยพี่น้องครับ เรื่องของดินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ เราอยู่บ้านนอกเรามีที่มีสวนนะครับ ใช้ดินในสวนเรา ขอย้ำอีก อย่าไปขุดนะครับ เราจะต้องขูดเอาหน้าดินอย่างเดียวนะครับ นี่ผมก็จะผสมไว้ เราจะเพาะเมล็ดก็ได้นะครับพี่น้องการเพาะเมล็ดก็ต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องมีสับเล็ก แต่ถ้าพี่น้อง FC ไม่อยากจะหาอะไรวุ่นวายก็ทำแปลงเหมือนสวนนั่นแหละนะครับ ทำให้เป็นแบบแปลงปลูกผักนะครับพี่น้องครับ เราก็ปลูกได้เหมือนเดิมสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับ เอาไว้ต่อไปเดี๋ยวจะ ทำดินเพาะเมล็ดให้พี่น้องดูดีกว่านะครับ นี่ ผมก็พร้อมปลูกแล้วพี่น้องครับนี่พร้อมปลูก นี่ ได้ดินแบบนี้แล้ว เห็นไหมพี่น้องง่ายมากนะครับ พร้อมปลูกนะครับ ก็เป็นเรื่องของการผสมดินพี่น้องครับ เอาไว้มีเวลานะครับ คลิปต่อไปพี่น้องครับ ก็จะมาปลูกชวนชมหรือไม่ก็จะเพาะเมล็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเรื่องของดินปลูกก่อนนะครับ ว่าผมไปเอามาจากที่ใด หลังจากที่ต้องมาอยู่บ้านนอกนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับนี่หลานชายไม่ได้ไปเรียนไม่สบาย ไปแล้วพี่น้องครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ